แว่นสายตายาวเลนส์สองชั้น ตอบโจทย์คนที่มีปัญหาสายตายาวไม่อยากพกแว่นหลายตัวให้ยุ่งยาก มองไกลก็ไม่ต้องมองลอดแว่นให้เสียบุคลิกนะครับ ใส่มองไกลได้ มองใกล้ได้ อ่านหนังสือเล่นมือถือนะครับ ขับรถนะครับผมใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับ มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัดต้องยืดมือยืดแขนออกไปไกลลูกค้า เม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ ออกแดดนะครับ เลนส์เปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดในตัวเลย เท่านั้นยังไม่พอนะ ตัวนี้ยังบล็อกแสงสีฟ้าจากจอคอมจอมือถือให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมมันเป็นคุณสมบัติของ เลนส์ auto เลนส์ photo อยู่แล้วนะครับ ในการกรองแสงสีฟ้านะครับ และกรอบแว่นสวยมากนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ให้ดูนะ ขาด้านข้างดูลายกราฟิกด้านข้างนะครับ ลายกราฟิกที่ขานะครับ คือสวยแบบสวยตะโกนดัง ๆ เลยนะครับ ความสวยความเท่ของเขาเนี่ยนะครับ ผมแป้นจมูกแบบนี้นะครับทำให้ไม่กดดั้งนะครับ ผมขาแว่นนะครับ มีความยืดหยุ่นนะครับ ใส่ได้นะครับ ใส่สบายนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เป็นขาตรงด้วย ขาตรงเนี่ยจะหมดปัญหาสำหรับลูกค้าที่ลูกค้าบางท่านนะครับ ผมที่อาจจะหน้าใหญ่นะครับ ขาแว่นสั้นๆเนี่ยบางทีเกี่ยวหูไม่ถึงนะครับ ผมขาแว่นตรงแล้วก็ดีไซน์สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะครับ จะออกมาแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ดีมากเลยครับ แว่นมีสีให้เลือกนะครับ ตัวนี้ดำขาแดงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสีเทานะครับ ด้านหน้าเป็นสีเทานะครับ ผมนี่นะครับ ด้านหลังสีดำ คือสวยมากดูนะครับนี่มีสกรีนนะครับ สกรีนไซส์ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านในก็มีสกรีนอยู่นะครับ ผมตัวนี้นะครับ ให้ดูงานชัดๆชัดๆคือเท่มากอะใส่เท่ใส่หล่อใส่แล้วหน้าเรียวแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมอ่ะอีกสีหนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวผมให้ดูสำหรับใครที่ชื่นชอบสีดำดุๆนะ ตัวนี้เลยนะครับ งานโทนสีนะครับ จะออกเป็นสีด้านๆนะครับ เหมาะกับผู้ชายมาก เท่สปอร์ตนะครับ ผมให้ดูชัดๆเลย ครับพิมพ์สนใจใต้โพสต์นะ มีในส่วนของสายคล้องแว่นทรงสปอร์ตห้อยคอได้เท่ๆแบบนี้นะครับ หรือจะเพิ่มความกระชับในเวลาสวมใส่นะครับ ผมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กล่องใส่แว่นลาย Kevlar นะครับ ผมกล่องใส่แว่นคุณหนุ่มนะครับ ผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มลาย Kevlar แบบเท่มากให้ดูนะครับ เป็นซิปนะครับ ให้ดูนะครับ เป็นซิปลาย Kevlar แล้วก็พร้อมกับตัวนี้จะเป็นขอบเกี่ยวนะครับ เอาไว้ห้อยในส่วนของกางเกงได้นะครับ ห้อยในส่วนของหูหูกางเกงได้นะครับ ห้อยในส่วนของกระเป๋าได้นะครับ กระเป๋าเดินทางได้นะครับ ตัวนี้นะครับโอ้โหเท่มากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับผม จากราคาปกติหลากหลายพันนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์ได้ หรือว่ากดจิ้มสั่งในตะกร้าได้เลยร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านบริการตรวจวัดสายตาตามประกอบแว่นนะครับรอรับได้เลยครับ